กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดแนว idle นะเปิดจริงแล้วนะหลังจากทดสอบมาไม่นานนี้เองนะพร้อมโค้ดแจกนะ store ไทยล่าสุดมีภาษาไทยด้วยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมมาเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะโดยเฉพาะ Black Clover นะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กนะฮะเว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะตู้ใหม่เจ๊เผาไหม้มาแล้วใครมีใบกระชาก็เติมกับร้านเราได้นะฮะ แล้วก็ไปดูร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปอัพ ดอท คอม แล้วก็ Facebook โอ Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง โอ Top Up นะครับผม นี่ ลุย อ้าวกำลังปรับปรุงเซิร์ฟโปรดรอสักครู่เขาล็อกอินอีกครั้งอะไรวะ <laughs> ขณะนี้เกตนี้ยังไม่ผูกมัด ไม่ผูกครับผม เซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดแม่งแดงแล้วอะ อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟยี่สิบนะ ใหม่ล่าสุดแล้ว ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้องออโต้เลยบอกมานะผมก็ไม่อยากจะเล่นเพราะว่ามันเป็น ซี พี ที แต่เนี้ยมันเปิดจริงแล้วมีภาษาไทยแล้วนะก็ ลองสัมผัสดูได้ครับสำหรับเกมใหม่นะ น่าเล่น แนวพิกเซลนะครับผม นี่เปิดจริงแล้วนะ ภาษาไทยด้วย ลุย ว่าตอนนั้นยังไม่เปิดจริงเล่นไปก็เท่านั้นไงใช่ไหมสำหรับคนที่เติมเงินตอนที่ ซี พี ที ก็ มันก็จะให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ต้องใช้เมลเดิมนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีระบบอะไรบ้างนะน่าสนใจ เดี๋ยวจบจากคลิปผมก็ stream ต่อเลยนะผม นะครับไปช่วยเจ้าหญิง <laughs> นี่ฉันขอประกาศนะ quest แรกของกลุ่มผจญภัยไปช่วยที่รัก เจ้าหญิงทรราชมาเอ้ยเท่าไหร่วะเจ้าหญิงที่หอราชามาเนี่ย ไปตามหาเจ้าหญิงให้กับองค์ชาย องค์ชายเปลือกไข่นะฮะ ตัวละครมันก็มีเอกลักษณ์ของมันเนี่ยเป็นพิกเซลนะ อ่างาน artwork ภาพสวยนะแต่ว่าตัวละครจริงๆเป็นแบบนี้ ถือลูกโป่งด้วยนี้ ไข่น่าจะเป็น idle นะ มีหลายโหมดมากนะครับผม โอเค เนี่ยเห็นไหม งาน artwork ภาพสวยมากไอตัวถือลูกโป่งเห็นไหม แต่พอเป็นงาน artwork แม่งเหี้ย ตัวแม่งตลกไปเลยอะ เอาละครับผมแนะนำไปที่ฮีโร่แล้วก็กดไปที่ฮีโร่นะฮะ ติดตั้งอาวุธนะฮะ สับแหลก ตัวไหนเก่งบ้างไม่รู้เลยครับต้องลองใช้กันไปนะแล้วก็ดู skill นี่ลูกโป่งนะดูลูกโป่งครับ up skill แล้วโหดเลย ฆ่าตายแล้วฆ่าได้ต่อเนื่องเลยนะผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหสัมพอมันให้ up นะ แต่ในอนาคตไม่แน่ใจว่าจะเก่งหรือเปล่า นี่ครับเจอบอส ตัวเป้งๆเลย เราน่าจะตายหมดนะศัตรูแข็งแกร่ง มันบอกศัตรูแข็งแกร่งมากขอโทษที่กินข้าวเช้ามาไม่พอว่ะ มีมุกด้วยนะ อ่าเรียกอันนี้มาช่วยนะผมนี่ ตัวหมัดนะฮะ อย่างเท่นะฮะ ไปเยี่ยงโอ้โหแม่งโคตรโหด แตกกระจุยนะผม อันนี้ผมไม่ได้ลองเล่นเอ่อ ซี พี ที นะผมเล่นสดๆตอนเปิดจริงเลยนะ ซี พี ที เล่นไปแล้วมันเสียเวลา เพราะเกมมันไม่ยากเป็นภาษาไทยนะนี่ไงเจ้าหญิง โอ้โหเจอกับมังกรเนี่ยตะกี้ เจอไอ้นั่นแทบจะสู้ไม่ได้อันนี้เจอกับมังกรจะไหวหรือเปล่า นี่ไงฮีโร่ เอส อาร์ พิษรุนแรง ลดโทสะสุดแกร่งนะให้เติมครั้งแรกหรือเปล่านั่นไง น่าสนใจมากนะตัวนี้เติมครั้งแรก ลุย เริ่มท้าทายต่อนะผม ไม่รู้ว่าจะจบมังกรแล้วต้อง reset ตอนไหนนะครับ ใส่โค้ดได้นะครับโค้ดแจกมีเยอะมาก เดี๋ยวทิ้งโค้ดแจกไว้ใต้คลิปด้วยนะ เนี่ยนักเวทโคตรสวยเลย ราชาไข่ พอมันเป็นตัวละครไม่ตลกดีว่ะ นี่เขาแนะนำให้อัพตัวนี้นำอีกแล้ว นี่เก็บหมดตี้เลย เออ ไวเลยครับเจออย่างนี้ มันน่าจะตีหมู่เนาะแล้วก็พอฆ่าได้ก็ตีได้อีกนะ อันนี้มันนักฆ่าลูกโป่งนี่หว่า มาแล้วครับผมเปิดกระชาครับผม นี่แหละจุดรีไอดี <laughs> เฮ้ยผมได้ตัว damage มาไม่รู้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะฮะดู ไม่รู้ได้เหมือนกันหรือเปล่า แต่ตัวเติมครั้งแรกแม่งอู้ แม่งโคตรโหดเลยว่าตัวนี้นะผมเล่นเซิร์ฟยี่สิบนะ เต็มแล้วเต็มเลยผมไม่ย้ายไปไหนนะ อือหือ ได้ตัวนี้ก็ฟินแล้วล่ะวะ <laughs> น่าจะได้ไม่เหมือนกันนะผม โอ้โหแค่นี้ก็ ทั้งตีหมูทั้งเก็บเลือดน้อย งานสบายงานนี้ สวยเลยครับผม สู้ดีสุดๆรีบไปใช้ มาแยะไข่ อ๋อนี่เป็นเงินเมื่อกี้เราเปิดไข่ม่วงหรือเปล่าวะ อ่ะเลิกสอนแล้วใส่โค้ดครับผม นี่โค้ดรางวัล ระบบเอกลักษณ์ ฉายา รูปโปรไฟล์ โค้ดรางวัลตั้งค่าระบบนะเอาเสียงดนตรีออกไป ความเร็วการต่อสู้ ภาษาไทยสลับบัญชีประกาศ ผูกบัญชีข้างนอกครับ อ๋อโค้ดจะใส่ได้ต่อเมื่อเลเวลสิบสองนะฮะเวรกรรม สี่สิบไปเลย เนี่ยได้ดาวด้วย ตัวละครเยอะมากนะฮะ ไป อ้าว ลืมกดนะครับผม นี่ขอมีตัวตีหมูตัวนี้ตัวเดียวก็ เคลียร์ไวแล้วนะ ไม่รู้ได้ทุกคนหรือเปล่านะ แต่ผมเปิด ตอนที่มันให้ น่าจะได้ทุกคนแหละ หรือถ้าไม่ได้ทุกคนก็น่าจะได้ตัวอื่นกันนะครับผม แต่ตัวนี้ถ้าได้ทุกคนมีความหมายนะครับผม แม่งตีหมูโคตรแรงนะ มันมีแจกเปิดกระชาฟรีทุกวันนะ รวมทั้งหมด สองพัน กว่าใบนะ ค่อนข้างจะโอเค ไม่ต้องแปลกระชายเสียเวลาเพราะว่าภาษาไทยอยู่แล้ว แต่ตัวเติมครั้งแรกน่าน่าสนใจนะครับ ลดโทสะด้วยนะครับ มาบอกฉันจะกลับมาช่วยที่รักได้แล้วนะครับผม ช่วยที่รักของละอันนี้ไงจบแล้วก็เปิดกระชาอีกครับผม เปิดกระชาแดงเลย โอ้โห แจก support นะ ครบเลย นี่เปิดม่วงเปิดการ์ดแดงการ์ดแดงการ์ดแดง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แดง ไข่แดงนี่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะผม ก็น่าสนใจมากนะเกมนี้ ได้เลยเปิดจริงแล้วก็มาเล่นกันนะเดี๋ยว stream หลังจากต่อจากนี้เลยครับ เจอกันใน stream แล้วกันนะฮะเราไปใส่โค้ดกันด้วยนะ โค้ดแจกใต้คลิป เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม